อ้าว ทีนี้มาดูประโยคสุดท้ายกันบ้าง Long U U ก็คืออะไรคะ เสียงที่ออกเป็น U U หรือ U นะคะ ออกเสียงให้ถูก อ่ะ ประโยคแรกกันเลยนะคะ อันนี้คือห้องอะไร หน้าตาอย่างนี้ เรียกว่า classroom classroom ก็คือห้องเรียน ส่วนเด็กคนนี้กำลังทำอะไรเนี่ย กำลังก้มๆเงยๆหาอะไรก็ไม่รู้ Look for look for look for หมายถึงการหาอะไรสักอย่างมองหาค้นหานะคะ ส่วนอันนี้คือ book book คืออะไร ก็คือหนังสือ อ่า เด็กคนนี้เขาทำอะไร I look for my book in my classroom. I look for my book in my classroom. ฉันมองหา ฉันค้นหาอะไรคะ หนังสือของฉันในห้องเรียน อ่า ประโยคถัดไป อ่า เด็กคนนี้ชื่ออะไร ชื่อซู ส่วนอันนี้เรียกว่าอะไรคะ school อันนี้เดือนอะไร อันนี้เดือน June June หรือเดือนมิถุนายน มาฝึกพูดกันนะคะ Sue went to school in June. Sue went to school in June. Sue เขาไปโรงเรียนเมื่อเดือนมิมิถุนายนคำว่า went มาจากคำว่า go นะคะ เป็นอดีตของ go แสดงว่าอันนี้ผ่านมาแล้วนะคะ ไปฝึกอ่านดูนะคะ อ่ามาดูประโยคต่อไปนะคะ อ่า อันนี้โรงเรียนเหมือนกัน ส่วนอันนี้คือเด็กผู้หญิงคนนี้เดินมาโรงเรียน การเดินมาโรงเรียนเขาเรียกว่า on foot นะคะ on foot นะคะ t จะเป็น foot แต่ถ้า food เป็นอาหาร ส่วนคำนี้อ่า teacher ลืมลบออกโทษทีนะคะ ไม่ต้องใช้นะ มันมาจากอันที่แล้วอ่ะ I go to school on foot. I go to school on foot. ฉันเดินมาโรงเรียนนะคะ ประโยคนี้แค่นี้เองอ่าทีนี้มาดูประโยคสุดท้ายของ long U กันมั่งนะคะ อันนี้เด็กผู้ชายคนนี้เขาทำอะไร อ่านหนังสืออยู่มีหนังสืออยู่นะคะ blue book สีอะไรคะ หนังสือสีน้ำเงินหรือสีฟ้าเรียกว่า blue book แล้วมีอะไรตั้งข้างๆ glue glue แปลว่ากาวนะคะ glue อ่ะ He has a blue book and glue. He has a blue book and glue. เขามีหนังสือเล่มสีฟ้าและกาวนะคะ อันนี้คือประโยค long U ทั้งหมดนี้อยู่ในไหนคะ อยู่ในใบงานใบความรู้ที่ teacher ให้ไปนะคะ ซึ่งอันนั้นจะให้พวกเราไปฝึกอ่าน แล้วก็ส่งคลิปมาให้ teacher ดูนะคะ โอเค ในลำดับต่อไปเดี๋ยว teacher แนะนำใบงานนะคะ